วงเล่าเมาข่าว
อ่ะ
อ่าเข้าสู่ช่วงที่สองของเราเมาส์เน้นๆช่วงที่สองนะคะ
มาเน้นๆช่วงที่สองนะครับ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับสัตว์หลากหลายชนิดเลยที่อยู่กับดิฉัน
สวนสัตว์น้อย
สวนสัตว์น้อยๆค่ะแล้วก็จะมีบัตรเนี่ยค่ะเที่ยวชมสวนสัตว์ RealZoo สวนสัตว์แปลกนะคะนี่แจกฟรีกับคุณผู้ชมของเราทุกท่านเลยนะคะ
ๆที่เขา
ที่แสดงความเห็นมาในรายการวงเล่าเม้าท์ข่าวที่แฟนเพจของเราที่
หมอข่าวใช่
Facebook วงเล่าเม้าท์ข่าวนะคะสิบท่านแรกค่ะจะได้ตุ๊กตาสองตัวนี้จากลุงนุ้ยด้วยนะคะแล้วก็บัตรเข้าชมสวนสัตว์
ใช่ นี่ ครับอันนี้แจกอ่า
RealZoo เนี่ยหนึ่งท่านต่อสองใบนะคะ
อืม ใช่
สวนสัตว์เรียว RealZoo เนี่ยอยู่ที่
จังหวัดอยุธ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็เปิดบริการตั้งแต่
ยานะ
สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยที่ชั้น
ครับ
B The Sky Shopping Center นะคะก็เม้นเข้ามานะคะมีแจกจำนวนไม่จำกัดเลยค่ะ
ใช่ อ่าใช่ครับ
เม้นมาเลยอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมา
ครับ แนะนำ
แนะนำก่อนนี่
ให้รู้จักกับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะชายหนุ่มของเราที่พาสัตว์น่ารักๆจาก
นะครับ ใช่
สวนสัตว์ RealZoo
เรียนสู่
ใช่ครับ
มาให้คุณผู้ชมได้
อยุธยา รายงานตัวรายงานตัว
รู้จัก
ชื่อ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อสวัสดีครับชื่อชาคิดคำโตนะครับ
อืม อ่า สันขับโตชื่อเล่น
ค่ะ
อาร์มครับ
น้องอาร์มนะครับ
ครับ
ค่ะ
น้องอาร์มวันนี้นำสัตว์มาเยอะแยะมากเลยนะ
ใช่ครับวันนี้นำมาหลากหลายกลุ่มเลยครับ
ครับ เอ่อมีกลุ่มอะไรบ้างที่ท่านเราไปที่สวนสัตว์ที่เรียกว่าเป็นสวนสัตว์ที่
อ่าจริงๆแล้วที่ RealZoo
ที่แปลกๆอ่าอ่า
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วที่ RealZoo เนี่ยก็จะเป็นเน้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานและก็สัตว์แปลกต่างถิ่นนะครับ
อ่า
ค่ะ
อ่า
สัตว์น่ารักก็มีอย่างพวกหนูจิ้งโจ้หรือ prairie dog หรือเจ้า fennec fox ครับสุนัขจิ้งจอกพระเลสวน
ค่ะ
ใช่
ในโลกก็มีครับ
ใช่
ค่ะ
แล้วในส่วนที่นำมาจริงๆมาตัวนี้มีอะไรบ้างที่มันมีพิษ
นี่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 ตัว
อ่า
น่ากงน่ากลัว
นี้นี่นี่อยู่อยู่ใต้ใต้ขาอ้อเนี่ยค่ะคุณผู้ชมกล้องซูมมาเลยค่ะ
<laughs> ตัวนี้นะ ไม่ใช่มีพิษ <laughs> ไม่มีพิษนี่งูหลามแต่ตัวนี้ใหญ่นะครับใหญ่มากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ร้อยกว่าโลไหม
ตอนนี้ตัวนี้ประมาณหกสิบกิโลได้ครับ
หกสิบกิโลนะ
ครับตัวนี้เป็นงูหลามเพศผู้ชื่อว่าเบบี
เออ จะไม่โ
จับ
ครับ
อเค
เขาได้ใช่ไหมคะ
จับได้ครับ
อ่าฮะ
จับได้ด้วย
ได้นะเอาแนะนำตัวแต่ตัวที่ทำมานะครับ
ครับก็ตัวแรกเลยครับเอาเริ่มจากตัวเล็กนี้ก่อนเลยตัว
อืม ครับ
ค่ะ
นี้เป็นกลุ่มของเจ้างูบอลไพทอนนะครับ
อ่าบอลไพทอนครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้เป็นกลุ่มของงู
ครับ
อ่าที่มีสีสันสวยงามนะครับไม่มีพิษเป็นกลุ่มของงูหลามแคระครับ
ครับ ครับ ครับอ่า
ค่ะ
งูหลามแคระเนี่ยก็จะนิยมเลี้ยงกันมากในกลุ่มของคนรักสัตว์แปลก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ครับอย่างตัวนี้ก็สีสวยมากครับเป็นบอลไพทอนลายพายนะครับ
สัตว์แปลก ครับ อ่า
อืม
แล้วตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้เป็น green iguana ครับ
ครับ นะครับกินตัวหน้าตัวนี้ใช่ไหมที่มันก่อนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่เขาบอกว่าชาวบ้านไปจับได้นะเลี้ยงก็คิดว่าตัวยาวประมาณเกือบเมตรกว่านะคิดว่าเป็นกิ้งก่ากิ้งก่ายักษ์ของประเทศไทยอย่างเงี้ยนะแต่ที่จริงมันไม่ใช่คือตัวนี้นะ
นี่ green อ๋อ ครับ จริงๆคือตัวนี้ครับน่าจะเกิดจากการที่อ่าคนเลี้ยงครับเอาไปปล่อยสู่ป่าอย่างเงี้ยครับ
ครับที่ไปปล่อยอ่า อ่าแล้วถ้าถ้ามันเป็นตัวผู้มันสีมันจะออกสีน้ำตาลใช่ไหมถ้าตัวผู้
ใช่ครับสีจะเข้มหน่อย
อ่ะ
จะจะแคบหน่อยนะครับ
ตัวนี้อายุ
ครับแล้วเจ้าเจ้า
นี่เป็นตัวเมีย
ประมาณเท่าไหร่คะ
กระโดงอ่าเจ้าคีมเขาครับจะสูงด้วย
อืม จะสูงด้วยตัวนี้มันจะขึ้น
ครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ยหน่อยใหญ่ๆหน่อย
ตัวนี้เป็นเพศเมียครับ
คันที่เพศเมีย
ตัวตัวนี้กี่ปีแล้วคะน้องอาม
ตัวนี้ห้าปีครับ
อ่าห้าปีแล้วนะ
อู้ห้าปีหนักกี่กิโลเนี่ย
ไม่
อ่าตัวนี้ประมาณน่าจะไม่เกินสิบกิโลครับ
อ่า
อ่าตอนนี้เขาเริ่มอ้วนขึ้นบ้างแล้ว
ค่ะ
เริ่มตัวแล้ว
จับจับได้
จับได้ครับ
อ้าวไม่เป็นไร
จับได้
สัตว์ที่มาวันนี้จับสัมผัสทุกตัวเลยครับ
เลย ค่ะโอเคนะ
จ้าเอ
อ่า
อ้าวแล้วเราไปดูตัวนี้
ตัวเอง
เอาตัวนี้กันบ้าง
ครับ
นะฮะ ตัวนี้บ้างเนี่ยฮะ
แน่นมากเลยท้อง
ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของงูสีและงูนุพันธ์นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มของงูมิ้ว
อ่า
อ่างูมิ้ว
ครับ
งูคิงนะครับแล้วก็งูคอน
ครับ
เป็นงูที่มีสีสันสวยงามครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีพิษ
ครับ
แต่นี้เราอยากโชว์ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นงูมิ้วลายผิวบ้าน
อ่า
ตัวนี้นะครับอ่าที่อเมริกาครับจะมีตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ที่มีพิษนะครับ
ใช่
อู้
แตกต่างสีนะครับเหมือนกันหมดเลย แตกต่างที่ลายเท่านั้นเอง ตัว
อ่า
ค่ะ
นี้นะครับผิวบ้านนะครับ
ครับ
ดำเหลืองดำแดงนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะไม่มีพิษแต่ถ้าเหลืองติดแดงเมื่อไหร่แสดงว่าตัวนั้นมีพิษครับ
ค่ะ เหลืองติด
อ่า
ใช่ครับ
แดงห้ามเข้าใกล้อ่ะคุณผู้ชมมีพิษแน่นอน
คือ สามารถลองเรื่องเนื้อติดมันนะ <laughs> อันนั้นมีพริกกินกันแล้วอ้วนไงแม่
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> นะอ้าวมาดูตัวโน้นตัวโน้น
โอเค
ครับ
น่นอนหลับอยู่นั่นตัวนี้ลุงว่ามีพิษนะเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น ใช่ครับมีพิษครับ ตัวนี้เป็นกิ้งก่าลูกปัดครับ
อ่ะ กิ้งก่าลูกปัดนะครับเป็นตัวมี
อ่า
กิ้งก่าลูก
เจ้า Mexican Bead นั่นเอง
พิษนะ ใช่ซึ่งปกติแล้ว
นี่ครับเป็น จริง ๆ แล้วที่ RealZoo มี สองชิ้นนะครับ มีครบเลย
ครับ
เป็นกิ้งก่า
ค่ะ
สองชิ้นบนโลกที่มีพิษนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเจ้า Gila monster แล้วก็
อืม
อ่ะ
Mexican Bead คือเจ้าตัวนี้นั่นเองวันนี้เราเอามาหนึ่งตัว
อ่าฮะ
แล้วมันกินอะไรเป็นอาหารคะน้องอาม
ตัวนี้กินเป็นเนื้อครับ
อ่า
อ่าทานเนื้อธรรมชาติจะ
อย่างเงี้ย
แล้วมันกินเนื้อคนไหม
ทานเนื้อ ไม่กินครับไม่กิน <laughs> ถ้ากินคงยากเลยครับ หาหาให้ไม่ได้แน่นอน
เก็บตัวไม่ได้แน่แน่แน่ตัวโน้น
<laughs> ค่ะ
ครับอ่าต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของกบครับ
ครับ
กบ horned frog อ่าเ
ค่ะ
ครับ
ป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ
โอ
กบที่มีเขาตัวสีเขียวนะ
้ ครับ
แต่ตัวนี้น่ารัก
ครับ
ใช่
ใช่ครับ ที่ RealZoo ก็จะมีโชว์เยอะมากมายครับเป็นกลุ่มของอ่าซาลาแมนเดอร์
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำต่างๆมากมายเลยครับ
ใช่ ครับอ่าตัวโน้น
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า
อืม
chameleon ครับ
ครับ
นี่หลบอยู่ด้านบน
ค่ะ
อยู่ด้านบน
เป็นเจ้า veiled chameleon นะครับ
โอ้ตรงนู้น
อ่าอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
ครับ
อยู่ข้างบนนะ
กล้องเห็นไหมคะ
ครับ ตัวนี้ก็จะสวย
ตัวสีเขียวนะ
อยู่ไกลไปมั้ง
มากครับ
ครับ
ตัวนี้จะสวยมากคือจะสามารถหมุนดวงตาได้เนี่ยข้างละหนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่า
องศารวมกันก็สามร้อยสิบ
ลูกตา
องศาเลยใช่ครับ
รอบๆนะอ่าโอ
แล้ว
ค่ะ
เค
ก็ปรับเปลี่ยนสีได้
ครับ
นี่นะครับ
ตรงนี้เป็นน่ารักมากเอาตัวนู้นครับ
ครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นนี่
อ่า
อ่า
ตุ๊กแกเสือดาวครับ
ตุ๊กแกเสือดาว
ตุ๊กแกเสือดาว
ใช่
แล้วมีตุ๊กแกดำนุ้ยไหม
ค่ะ กล้องต้องซูม
ตุ๊กแกดำนุ้ยมีครับ โชว์อยู่ที่ที่ศูนย์นะครับ ไปชมกันได้
ที่ศูนย์นะ อ่า
ใช่ครับ
ครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นตุ๊กแกเสือดาวตัวนี้ก็จะพิเศษก็คือหลับตาได้นั่นเอง
ครับ ครับ
ครับ
หลับตาได้
ตุ๊กแกเออพวกนี้เป็นน่ารักมากเพราะตุ๊กแกบ้านเรามันมี
ใช่ครับหลับตาได้ขาเป็นกรงเล็บแตกต่างจากตุ๊กแกบ้านเรา
เนี่ย ทีนี้มัน ไอตัวนี้เราเราได้มาจากไหน
ตัวนี้ก็จะนำเข้ามานะครับ จากอาแถบปากีแถบอินเดียตะวันตก
นะครับ คือคือเรียนนิดนึงครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าในส่วนของสวนสัตว์ตรงนี้ก็มา RealZoo เนี่ยนะเป็นสวนสัตว์ของเขาก็มันเอกชนนะครับเพราะงั้น
ค่ะ
ในการที่จะมีสัตว์ ในส่วนตรงสวนสัตว์ที่ขึ้นมาได้เนี่ยต้องเป็นสัตว์ที่เรียกไม่อยู่ในพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าของประเทศไทย
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องสั่งมาจากต่างประเทศนะครับมีบริษัทสั่งมาโดยตรง แล้วก็มีที่จำหน่ายถูกต้องมีใบไซตรงไซเทสถูกต้องทุกอย่างเลยนะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้อยู่ ซึ่งเป็นสัตว์ที่แปลกและก็สวยงาม
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
มันมีทั้งตัวสีชมพูกับตัวลายด่างๆเหมือนเสือดาว
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับอย่างเจ้างูบอลหรืองูสีเมื่อกี้นะครับก็
นะ
อ๋อค่ะ
จะจะเกิดจากการเพาะพันธุ์ของมนุษย์
ฮะ
อ๋อ
บางตัวบางรายไม่มีธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็เกิดจากการไฮบริดก็คือการผสมพันธุ์ข้ามสาย ข้ามสายข้าม
อืม
ฮะ
สีครับให้มี
ค่ะ
ที่
สีสันสวยงามมากขึ้น
เขาอยู่เขาอยู่ยากไหมเรา
ครับ
ไม่ยากครับ
ให้เขาทานอะไร
อ่าตัวนี้ก็กินเป็นกลุ่มของแมงแมลงครับ
พวกแมลง
อ่า
อ่าครับ
ค่ะอืม
ตัวตุ๊กแกนี่คือแมลงนะครับ
ค่ะ
บินเฉียวมาก็แฟบเลยนะ
ครับ
อืม
อ้าวทีนี้ตัวข้างล่าง
<laughs> ข้างล่างข้างล่างเป็นงูทั้งครับเป็นจิ้งเหลนยักษ์นะครับเป็นจิ้งเหลนลิ้นฟ้า
เห็นไหม จิ้งเหลนยักษ์
อื
อ่าจิ้งเหลนฟ้า
อ่าออกสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินอะไร
ม
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะเขาเป็นยังไงบ้างที่เขาอยู่ที่บ้านเราปรับตัวได้ดีไหม
ได้เป็น อ่าอยู่บ้านเราปรับตัวได้ดีครับ
นะฮะ
ก็คือส่วนใหญ่แล้ว RealZoo จะนำเข้านะครับจะเป็นเริ่มจากตัวเล็กๆมาก่อนเลยแล้วเราค่อยมาเลี้ยงเขาโตเพราะเขาจะปรับสภาพได้ครับ
ก็ ใช่ อืมครับ
ค่ะ
และทำให้เขาเชื่องด้วย
ครับ
ที่ RealZoo นะครับก็จะสามารถจับสัมผัสได้ด้วย
อ่า
เรียกได้ว่าเกือบทุกตัวเลยยกเว้นสัตว์ที่มีพิษนะครับที่
อืม ค่ะ
อ่า
เราจะไม่ให้จับสัมผัสเลย
ก็แสดงว่าเรามีโซนสัตว์มีพิษกับไม่มีพิษแยก
อ๋อเพราะงั้น อ่า
ใช่ครับ
ส่วนไว้
อ่า
ใช่ครับ
ให้สามารถเข้าเล่นได้
แต่เขาจัดอะไรบ้างโซนที่เราจัดทางด้านโน้น
โซนนะครับของ RealZoo ก็แบ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดโซนนะครับ
ครับ ครับอ่า
อืม
ก็เป็นกลุ่มของงู
งู
อ่ะ
งูเลยแบ่งเป็นปีกย่อยนะครับไม่ว่าเป็นงูสี
ครับ
อ่ะ
งูไทย
ครับ
งูไพทอนที่ออกลูกเป็นไข่งู
อ่ะ
อ่า
โบอาออกลูกเป็นตัวแล้วก็
อ่าอ่า
ค่ะ
โซนท้ายเป็นงูพิษนะครับ
อ่า
รวมไปถึงกลุ่มของเต่าบกเต่าน้ำปลาจระเข้
อืม ค่ะ
อ่า
กลุ่มของกิ้งก่าและมอนิเตอร์
อ่ะ
อ่า
มอนิเตอร์คือเจ้าตัวเงินตัวทองนั่นเองแ
ค่ะ
อ่า
ต่ว่าไม่ได้ชงบ้านเรานะครับบ้านเราสีจะคุ้มครองกันส่วนใหญ่
ใช่
จะเป็นจากต่างประเทศหลากหลายสีสันมากมายเลยครับ
อ๋อ
อืม
และโซนนี้ครับสำคัญเลยครับโซนสัตว์กลางคืนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
โซนนี้ก็คือจะ โชว์สัตว์น่ารักน่ารักมากมายครับไม่ว่าเป็น
ค่ะ
ครับ
fennec fox prairie dog รวมถึงนี่สองตัวที่เรามาโชว์นะครับเจ้า
ใช่ นี่
prairie dog กับเจ้า หนูจิงโจ้
prairie dog
มีมี
นี่เอง
อ่า
ค้างคาวด้วยไหม
ค้างคาวไม่มีครับ
<laughs> มันไม่เล่นคลานเนี่ยเธอจ๋ามันห้อยหัวมันจะกินตับเธอ
<laughs> เขาบอกว่าสัตว์หากินกลางคืนไง
หากินก็คืนใช่ไหมนะทีนี้ในส่วนของที่สวนสัตว์วิทยาที่ที่อยู่ตรงนี้ขึ้นมานะครับตั้งก่อตั้งมานานแล้วยัง
อ๋อนี่น่ารักจังเลย จ๊ะเอ๋
อ่าก่อตั้งได้ตั้งแต่เดือนมีนาครับ
นี่นะ
อ่าเปิดเมื่อเดือนมีนานี่เองครับ
โอ้นะครับว่าไม่กี่วันไม่กี่เดือนยังไม่ถึงปีนะครับ
ใช่ครับเปิดได้ ยังไม่ถึงปีครับอ่า ยังใหม่อยู่ครับเชิญทุกท่านไปเยี่ยมชมกัน
ครับแล้วมีคนไป คนไปเที่ยวตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เยอะครับทุกวันนี้
และได้ความรู้ยังไงดีไหมก็ชอบพอใจไหมเธอดูแล้ว
ได้ความรู้ใช่ครับก็คือ ของเราก็คือจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับเน้นเลยว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้เด็กๆน้องๆนะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนอกจากได้ดูได้รู้ข้อมูลต่างๆแล้วยังมีได้จับสัมผัสครับเพราะว่าการจับสัมผัสนี้ทำให้น้องจดจำได้ดีกว่าการอ่านจากตำราครับ
ค่ะ ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ครับเขาเรียกว่าได้มีถ้าเขารักสัตว์แล้วนะครับโดยทั่วไปแล้วเมื่อเขาเด็กๆถ้าเขาเริ่มรักสัตว์เนี่ยเขาจะ
ตอนนี้เล่นได้ไหมเอาออก
ได้ครับ
ไม่ทำร้ายสัตว์แล้วนะเพราะเขา
มาได้ปะคะ
ได้ครับ
รักอยู่แล้วนะ อ่าทีนี้ไอ้ดูตัวโน้นอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับตัวนี้เป็นเจ้า
อ่า
prairie dog นะครับ
อ่า prairie dog อ่า
นี่แล้ว
น่ารักมากเลย
มาลงมา อ่า
แล้วเกาเกาแก้มนะครับ
ตัวนี้
prairie dog prairie dog
Prairie Dog
prairie dog ครับ
ก็
นะนะ
หน้าเขาเหมือน
เออ
น้องหมา
เหมือนอ่าเหมือนเหมือนหนูครับเหมือนหนูแต่จริงแล้วเขาเป็นอ่าคล้ายๆกระรอกนะครับ
หนูสิจ๊ะ อืม อ่า
แต่จะเป็นกระรอกดินนะครับตัวนี้จะอยู่อยู่อ่าขุดอุโมงค์อยู่นะครับอยู่กันเป็นฝูง
ใช่ คุณดำรงอยู่ใช่ครับนะครับแต่ตัวพระเอกที่ยังไม่ได้ให้ดู
ใช่ครับตัวนี้ก็จะน่ารัก
ยกให้ดูหน่อย
ยกมาให้ดูนะครับ
อ่
พระเอก
ตัวนี้อ่ะ
ายกมาหน่อยยกมาหน่อย
พระเอกหมวกแดง
ถ้า พระคนไปเนี่ยดูสินะ
นี่ครับตัวนี้เป็นพระเอกของโซนกิ้งก่าเลย
นี่พระเอกตัวนี้นะครับน่ารักมาก โซนกิ้งก่าเลยน่ารักลูกนะทำไมเลี้ยง
ตัวนี้ เป็นเจ้าเตกูครับ
สวยงามมาก อ่าฮะเป็นตัวเตกูนะเขากินอะไรบ้างเป็นอาหาร
อืม อืมอืม
ตัวนี้ก็จะกินกลุ่มของอ่าเนื้อนะครับ
อืม
ครับกินเนื้อนะ
กินเนื้อครับตัวนี้กินผักผลไม้ได้ด้วย
เออ ครับแล้วที่ที่อยู่ตรงมาที่เขาที่เราเลี้ยงมันมีกี่ตัว
ค่ะ
อ่าที่สวนสัตว์นะครับมีสามตัวจะมีสีแดงด้วยนะครับแต่วันนี้เราเอาตัวใหญ่มาโชว์ก็คือเจ้าเตกูตัวนี้
ครับ อ๋อสีแดงด้วย อ๋อเจ้าเตกูตัวนี้นะ
ใช่ครับ
เขาเลี้ยงยากไหมพี่
ไม่ยากครับ
อืม
โอ้
นี่
ตัวเนี้ยเป็นเพื่อนกับตัวไหนมั้ง
อ่าเป็นเพื่อนกับนี่ครับพี่เบบีนี่ตัวข้างล่างเลย
เขาอยู่กับใครได้มั้ง
นี่นะ
เป็นงูหลามเอโกของเราตัวใหญ่
นี่นะครับ
เบบี
นี่เลย
งูหลามถือว่างูหลามเป็นผู้ที่ตัวใหญ่พอสมควรนะหกสิบกิโลเลยนะ
ครับใช่ครับ
นะที่ใหญ่ที่สุดมันประมาณสักสองร้อยโลเคยมีเคยเจอหรือไม่
จะไปเล่นงูหลาม
ครับ
เคยเจอ
ครับ
นะครับสองร้อยกิโลแต่มันจะอยู่ที่สวนสัตว์ของซูมาลากาที่มาเลเซีย
อ๋อครับ
ตัวนี้เล่นได้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะตัวนั้นใหญ่ประมาณเกือบสองร้อย
ได้ครับจับได้เลยครับ
อ่าอันนี้ก็ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้เท่าเดิมแล้วก็ยาวไปเท่าเดิมนะฮะ
ตัวเอง
แต่ตัวในประเทศไทยเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็หายากแล้วแทบจะไม่ค่อย
ตัวเอง
ครับ
มีนะตัวขนาดนี้ได้ตัวนี้สมบูรณ์
ตัวตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
มีชื่อว่าอะไรคะ
เบบีครับ
เบบี
ชื่อเบบี้ปล่อยเขาไปหน่อยก็หน่อยอ้าวไปลูกไป
เบบี
มามามาเบบี้คู่กับเตกูเนี่ยนะ
เบ อุ้ยเขาอยู่ด้วยกัน
จ้า
อยู่ด้วยกันได้ครับ
ตัวเอง
เออเข้ามาหน่อย
มาทางนี้ทางนี้
เออเออเอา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 ไปนี่ตัวนี้นะ
ทางนี้ ทางนี้จ้า
เราดูง่ายนิดเดียวครับถ้าถามว่างูเหลือมงูหลามเนี่ยมันต่างกันยังไงดูที่หัวมันนะครับนั่นนั่นนั่น
อุ้ยเขาอยู่ด้วยกันได้ด้วย คุณผู้
ตรงสี
ใช่ครับดู
ชมเห็น
ดูมัน
ที่หัวครับ
ไหม
หัวนะมันเป็นลูกศรอยู่แต่ดำๆเนี่ยนะขึ้นมาหน่อย
นี่ค่ะ เบบี
นั่นน่ะจะชี้ให้ดูที่นั่นนั่นนั่น
ตัวใหญ่มากเลย
แต่ถ้าเป็นงูเหลือมเนี่ยจะไม่มีลูกศรตัวนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้จะเป็น
เอ้ย
ตัวที่มันมีลูกศรอยู่บรรทัดทันทีแล้วก็ลายก็ต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ลักษณะที่เรียกกันว่าเป็นงูหลามนะครับอ่า
ตัวใหญ่มากเลย
ครับ
ทำไมเขาอยู่ด้วยกันได้น้องอาร์มเขาไม่กลัวกันเหรอ
อืม
อ่าเริ่มแรกๆนะครับก็คือเจ้าเตโกเนี่ยจะกลัวนะครับกลัวเบ
ค่ะ
นะ
บีมาก
ค่ะ
จ้า
เวลาเข้าใกล้เนี่ยครับเรียกได้ว่าถ่ายเลยรีบถ่ายแบบอุจจาระออกมาเลยกลัว
เออ
อ่าฮะ
อ่
มากไงครับ
ค่ะ
า
แต่ทุกวันนี้ครับเขาออกออกงานด้วยกันบ่อย
ค่ะ
ครับ
บ่อยมากขึ้นจากการที่กลัวครับกลาย
อ๋อเขาเขาออกงานด้วยกัน
ครับ
เป็นว่า
บ่อย
เออ
นอนนอนด้วยกันนอนทับกันแล้วครับทุก
เอามามาหา
เออ
วันนี้
กันไป
เขาเรียกว่าขาดกันไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับนอนนอนหนุนนอนเหมือนนอนตักกันอะไรเงี้ยครับ
เออหนุนกันด้วยกันเป็นเพื่อนกันแล้วไง
อ๋อเขาอยู่ด้วยกันได้นอนตักด้วยกันอีกโอ้โห
อ่า
อ่ะอยู่ด้วยกันลูก
อ่าอ่า
อ่ะอยู่ด้วยกันเออกอดกัน
ทีนี้ที่ทางเดินทางไปที่อยุธยาอยู่ตรงช่วงไหนนะครับ
อ่า RealZoo นะครับจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าชื่อว่า The Sky Shopping Center นะครับ
The Sky Shopping Center
ครับไปอยุธยานะครับวิ่งสายถนนสายเอเชียนะครับ
ครับ ครับ
เจอศูนย์ราชการเจอโลตัสปุ๊บเราต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าตัวเมืองใช่ไหมครับ
ครับ
เลี้ยวซ้ายไปแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็จะเจออ่าห้างนะครับห้างเราจะอยู่ทางขวามือต้องมอง
ค่ะ
อ๋อ
ขวามือเอาไว้นะครับ
ครับครับ
จะมีห้างชื่อว่าเดอะสกายอยู่
เออ
เราต้องชิดขวาครับแล้วยูเทิร์นไฟแดงแรกเลยกลับมาครับเราจะตั้งที่ชั้น
ไปเดินแรกเลย
B
ครับ
โชว์กันเยอะครับ สี่พัน ตารางเมตร ห้าร้อย
อ่า
ตู้ครับ
อ๋อ
เป็นสวนสัตว์ติดแอร์นะครับเดินกันแอร์เย็นๆเลย
อ่า มีประมาณกี่ตู้ได้ข้างใน
ติดแอร์
ห้าร้อย ตู้ครับ
ห้าร้อยตู้เลยนะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยตู้ครับ
อ๋อถือว่ายิ่งใหญ่เป็นจำนวน
ตู้
เป็นเรียกว่าเป็นเป็นห้องเลยนะครับเป็น
มากเลย
ค่ะ
ครับ
ตู้ขนาดใหญ่ครับ
ครับ
ก็คือไม่ใช่เป็นตู้เล็กๆนี้แต่นี่เป็นตู้โชว์ธรรมดาที่เรานำมาออกงานนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ตู้ที่เราโชว์เป็นตู้ขนาดใหญ่สามเมตรถึงสิบสอง
อ่า ตู้กระดาษใหญ่
เมตรเลยครับ
สามเมตรถึงสิบสองเมตรนะ
อืมค่ะ
รวมไปถึงอนาคอนด้าก็มีนะ
ก็มี
อนาคอน
ครับ
อนาคอนด้า
ดาก็มี
อ่า
ด้วยนะ
ค่ะ
มีครับมีอนาคอนด้าครับมีหลากหลายกลุ่มครับเต่ายักษ์อันดับสามของโลกอย่างเต่าซูกาต้าก็มีโชว์กันครับ
ครับ เออ มีอยู่ที่นั่นนะ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
น้องอาร์มถามอีกหน่อยถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวชมที่สวนสัตว์แห่งนี้จะได้ประโยชน์อะไรบ้าง
อ่า
เริ่มต้นเลยครับไปเนี่ยได้แน่ๆเลยคือความรู้และความ
ความรู้
นะ
สนุกสนาน
ค่ะ
อ๋อ education เขาเรียกว่า education ความ
ครับ ใช่ครับ
อ่า
รู้แน่นอน รู้จักตัวตัวนี้
คือเห็นสัตว์หลากหลายชนิด
ใช่ครับ
อ่า
หลากหลายชนิดนี่คือแบบว่านอกจากมองได้ดูได้ได้อ่าน
อ่า อืมอืม
ได้อ่านอะไรต่างๆข้อมูลต่างๆยังมีให้จับแล้วก็สัมผัสด้วยตรงนี้นะ
อืม ครับ
อ่าฮะ
ครับพลาดไม่ได้เลย
ค่ะ
ครับ
ลองอ่าเด็กๆทุกวันนี้นะครับก็คือจะ
ครับ
หรือผู้ใหญ่ครับจะจะเข้าใจว่าสัตว์เหล่านี้จะดูน่ากลัว
ค่ะ
ครับ
ลองไปเปลี่ยนทัศนคติที่ดีครับเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลาน
อ่าฮะ ค่ะ
อ่าได้ความ
อ่า
ว่าเขามีใช่ครับ
รู้แล้ว ต่อไปก็คงจะได้เรื่องของการอนุรักษ์
ใช่ครับอนุรักษ์ครับ
ค่ะ
ช่วยกันเพาะเลี้ยงช่วยกันขยายพันธุ์ช่วยกันเข้าใจไม่
ใช่ครับ
อืม
ไปทำร้ายเขา ไม่ไปตีไม่ใช่พอเห็นเป็นงูเขาไม่มีพิษสักหน่อยนึงโอ้นี่งูแสงอาทิตย์เหรอถ้ากัดเข้ามาแล้วปั๊บก็มาพระอาทิตย์ตกดินตายทุกคนเลยว่างั้นก็เลยตีมันซะก่อนจริงเพื่อนไม่ได้มีพิษอะไรเลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับไม่มีพิษครับ
ค่ะ
ต้องไปเรียนรู้กันอย่างเงี้ยนะ
บางที
ค่ะ
ครับ
อ่าเรียกว่าไปไปอนุรักษ์ด้วยทีนี้
แล้วที่ จะ
ด้านของความเพลิดเพลินนะสิ
อ่า
เออเข้าไปแล้วน้ำเดือนได้เพลิดเพลินอะไรบ้างที่ในสวน
ครับ ความเพลิดเพลินนะครับจะมีมากมายนะครับนอกจากเรามีวิทยากรที่คอยดูแล
ครับ อืม ใช่
อ่า
พาเดินชมแล้วเนี่ยก็
ครับ
ค่ะ
ยังมีเกมให้เล่นด้วย
อ่
ค่ะ
เด็กๆนะครับก็จะเล่นเกมอ่าเป็น RealZoo Hunting Game ครับเป็น
า ครับ
อ่า
เกมที่เดินผจญภัยหาความรู้
ครับ
ค่ะ
อ่า
อ่ามีทั้งหมดแปด
อืม
ข้อน้องท่านใดทำได้ครบแปด
อืม
ข้อนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ก็จะมอบเป็นประกาศนียบัตรส่งไปให้ถึงบ้านเลย แล้วของ
อื ม
อืม
รางวัลจาก RealZoo เนี่ยนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
อ่า
เกมที่อยู่ตามโซนนะครับไม่ว่าเป็นเกมอ่าเหยียบอ่าแมงปอนะครับแมงปอให้
ครับ
chameleon กิน เกม
อ่า
อ่า
ตุ๊กแก
อ่า
ตุ๊กแกต่างๆครับจะมีตุ๊กแกมาลายล้อมเราให้เราเล่น
ค่ะ
อ่า
ให้เราไล่ไล่หนีวิ่งหนีอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ครับ
ถามน้องอาร์มอีกนิดนึงอ่าประชาชนที่ไปเที่ยวที่สวนสัตว์ของเราเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่ท่านคิดเห็นว่ายังไงบ้างหลังจากพาเด็กๆไปสัมผัสหรือว่าไปเห็นด้วยตัวเอง
อ๋อให้เลยครับ
อ่า
แล้วเนี่ย
สำหรับสำหรับผู้ใหญ่นะครับบางท่านอาจจะกลัวแต่ว่าไปที่
ค่ะ อ่ะ
RealZoo นะครับรับรองครับเปลี่ยนทัศนคติได้แทบทุกคนนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
จากคนที่มองงูอยู่ไกลๆนะครับพอเด็กๆน้องๆตัวหนูๆเล็กๆนะครับไปจับสัมผัสกันผู้ใหญ่ก็เริ่มเป็นทัศนคติกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มไปจับสัมผัสบ้างหรือบางคนคุณพ่อคุณแม่
ครับ
อ่าฮะ
พาน้องไปครับก็ได้ให้ความรู้น้องๆ
ค่ะ
บอกน้องๆบอกลูกบอกหลานเลยครับว่าเนี่ยจับสัมผัสได้ตัวนี้ไม่มีพิษอะไรเงี้ยครับคุ
อ่า
อ่า
ณพ่อคุณแม่จะได้พาน้องไปเรียนรู้ไป
ค่ะ
ครับ
จับสัมผัสตัวจริงๆและให้ความรู้เบื้องต้นได้เลย
ครับ อ่ะเราแจกบัตรดิใช่ไหมบัตรฟรีอยู่
อืมค่ะ อ่า
ครับ
ตอนเนี้ย
บัตรสวนสัตว์ RealZoo ไงที่
นะ
ใช่ครับ
เราบอกคุณผู้ชมไว้นะคะว่าเขียนข้อมูลแสดงความคิดเห็นมาที่หน้าแฟนเพจของ
ครับ
Facebook วงเล่าเมาส์ข่าวนะคะทุกท่านเลย
ครับ
อย่างที่บอก สิบ ท่านแรกที่เขียนเข้ามาก็ได้ตุ๊กตาพร้อมบัตรไปด้วย
ครับ
ส่วนว่าท่านอื่นๆที่หลังจาก สิบ ท่านแรกเนี่ยก็ได้บัตรเข้าชมฟรีเลยค่ะ หนึ่งท่าน
ครับ
สอง ใบด้วยกัน ก็จะไปเจอคุณอาร์ม และก็สัตว์น่ารักหลากหลายชนิดเหล่านี้ค่ะเจอน้องเบบีด้วยนะ
อ่า ครับ
เบบี
อ่
ใช่ครับ
เนี่ยชื่อชื่อน่ารักมากแต่ตัวเขาก็ใหญ่พอสมควรเลยค่ะคุณผู้ชม
า อืม ครับ
ก็จะได้ไปสัมผัสแบบจริงๆที่สวนสัตว์ที่ RealZoo นะคะ
อืม
อยู่ที่อยุธยาใกล้แค่นี้นะ
ครับ อ่า
นั่งรถแค่
ครับ
สี่สิบห้า นาทีอ่ะ หก
ครับ
ใช่ครับ
สิบกิโลเนาะ
ใช่ครับแป๊บเดียว
ประมาณสักหกสิบกิโลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอหลุดจากตรงนั้นไปก็แป๊บเดียวถึงแล้วนะ
ก็ไปเที่ยวอยุธยาไปเมืองเก่าแล้วไปชมสวนสัตว์
แล้วไปที่อยุธยาไปดูนี่เสร็จแล้วก็แวะไปทานกุ้ง
ค่ะ
อ่าใช่ครับทานกุ้งแม่น้ำไปไหว้
กุ้งเผาที่แม่น้ำที่อยุธยาไปพักผ่อนในครอบครัวปีใหม่นี้ก็
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม นะครับก็ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง RealZoo ที่ได้นำสัตว์มาให้พวกเราได้ดูได้มาได้เรียนรู้กันนะครับเราก็หวังว่าเราจะได้ นะสิ่งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรานั้นได้รายการเราจะให้เพิ่มความรู้ให้กับทางท่านผู้ชมนะครับและทางสวนสัตว์
ค่ะ ค่ะ
RealZoo เองก็ที่จะพร้อมจะสนับสนุนในเรื่องของการที่จะนำเด็กๆหรือประชาชนไปเที่ยว
ใช่
หาความรู้และไปหาเรื่องประสบการณ์สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านของ
ค่ะ โอเค
สวนสัตว์ RealZoo และก็ทางคณะทีมงานที่มาส่งในวันนี้แล้วก็ขอบพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มานะครับ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมสปริงนิวแล้วก็วงเล่าเม้าท์ข่าวนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นะครับ
น้องอาร์มค่ะ ขอ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ให้ทางสวนสัตว์นี้ก็ดูแลสัตว์น่ารักรักนี้
เจริญนะครับ
ครับ
ต่อไปแล้วก็รุ่งเรืองรุ่งเรือง
คือสร้างสวนสัตว์เนี่ยลำบากเพราะงั้นต้องบอกว่าให้อดทนนะ
ครับ
กว่าจะได้กำไรเนี่ยมันยากเหมือนกันเพราะงั้นก็ต้องดูแลให้ให้ให้ผ่านพ้นเรื่องการของดูแลสัตว์ขยายพันธุ์สัตว์ได้มากขึ้นนะครับ
ครับได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดทนอกวงนะคะพี่น้องที่สกลนครเนี่ยค่ะเขาอากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะ ห้าถึงหก องศาด้วยกันจนมีการประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติหนาวนะคะช่วงหน้าค่ะ
วงเล่าเม้าข่าว